สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเพจทินคนโก้ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาฟันชิ่งนะครับ ขอดูตัวน้ำยาหน่อยครับว่าเป็นยังไงใสแค่ไหน ได้เยอะนะครับ สั่งไปทีเดียวเป็นตลับใหญ่ได้เยอะนะครับ ได้เยอะกว่าใครเพื่อนด้วย เบอร์ 5นะครับ เปิดนี้เปิดแรกนะครับ สวยงามนะครับ
ฟันซ้ำได้ครับ ฟันซ้ำ
ฟันซ้ำได้หลายทีนะครับ ฟันซ้ำได้หลายที น้ำยาเหนียวนะครับ เห็นไหมครับว่าฟันซ้ำได้หลายที ต้องเอาเบอร์ 6หน่อยครับ ส่งไวส่งเร็วนะครับ จากเพจเรา ส่งวันนี้รับพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์ 6 ฟันได้หลายทีนะครับ เบอร์ 6 เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ หรือว่าโอนก็ได้ตามสะดวกของลูกค้านะครับ ช่วงนี้มีโปรนะครับ ไม่แพงนะครับ น้ำยาฟันชิ่งตัวนี้ถูกกว่าที่อื่นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพจใหม่ไว้ด้วยนะครับ